สวัสดีค่ะ ดูดวงรายเดือนดวงประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงคนวันศุกร์งานเงินสุขภาพความรัก หรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีอยากจะบอกอยากจะแนะนำอยากจะเตือนกับคนวันศุกร์นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะอ่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้นะคะ คนวันศุกร์นะคะ ดวงชะตาโดยภาพรวมในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ เหตุการณ์สถานการณ์โดยภาพรวมในเดือนตุลาคมนี้ของคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์ได้อิทธิพลของเจ็ดไม้เท้านะคะ ไม้เท้าเนี่ยนะคะ เรียกว่าต้องเอ่อค่อนข้างจะกระตือรือร้นนะคะ ไม้เท้าเนอะก็บ่งบอกในเรื่องของความขยัน ความกระตือรือร้น ความอดทน ความเพียรพยายามนะคะ ความมุ่งมั่น ความมุมานะอุตสาหะสิ่งต่างๆ รวมถึงเจ็ดไม้เท้าเนี่ยมันมีในเรื่องของการแข่งขันเข้ามานะคะ มันมีในเรื่องของการแข่งขันเข้ามา ไม่ว่าจะทำอะไรเนาะ ก็มักจะมีในเรื่องของการแข่งขันนะคะ หรือตัวเราเองเนี่ยต้องลงไปลุยนะคะ ลงไปทำด้วยตัวเองนะคะ เรียกว่าสู้ให้เต็มที่สู้ให้สุดกำลังนะคะ เพราะเจ็ดไม้เท้าเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่เราลุกขึ้นมาสู้เนี่ย โอกาสที่จะชนะหรือโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันก็มีเนาะ แล้วพวกเจ็ดไม้เท้าเนี่ยส่วนใหญ่นะ ทำอะไรมักจะมีคนทำตามนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดการแข่งขันนั่นเองค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ อิทธิพลของเด็กถือถ้วยเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่า บริวารลูกหลานหรือคนอายุน้อยกว่านะคะ อาจจะนำพาเรื่องราวข่าวดีมาให้ หรืออาจจะมีคนเข้ามาสนับสนุนเราก็ได้ด้วยนะคะ เด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์นะ เป็นมีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ อิทธิพลของไพ่ถ้วยมาประกบตัวก็บ่งบอกในเรื่องของน้ำในบางอารมณ์ในบางความรู้สึกคนวันศุกร์นะคะ ก็ไม่ได้เข้มแข็งนะ มันมีความอ่อนไหวแอบแฝงอยู่นั่นเองนะคะ เพราะข้างนอกดูเจ็ดไม้เท้าเนอะเข้มแข็งเหลือเกินนะคะ อึดถึกทรหดอดทนบึกบึนนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะมีอิทธิพลของไพ่น้ำประกบตัวมันก็มีความอ่อนไหวนะคะ มันมีความโหยหานะคะ คนที่อาจจะแบบเข้ามาเข้าใจ คนที่เข้ามาดูแลในช่วงนี้นะคะ อิทธิพลของน้ำเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอยู่แล้วนะคะ สี่ไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เรียกว่าสิ่งที่เราเฝ้ารอเฝ้าคอยเนี่ยมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้น เรียกว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยไม่สูญเปล่านะคะความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นหรืออิทธิพลของสี่ไม้เท้าคนวันศุกร์อยากจะได้ความมั่นคงนะอยากจะได้อนาคตที่ดีอยากจะมีความมั่นคงให้กับตัวเองอยากจะหาความมั่นคงให้กับครอบครัวนะคะแล้วสี่ไม้เท้าในเดือนนี้จะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามาอาจจะมีงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองเล็กๆภายในครอบครัวนะคะหรือว่าบางคนทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็ได้ด้วยนะทำบุญเกี่ยวข้องกับงานบุญนะคะก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะห้าไม้เท้านะคะก็เรียกว่าอาจจะมีปัญหาจุกจิกหัวใจเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีการถกเถียงกันมีความไม่เข้าใจกันมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะมีมุมมองหรือทัศนคติที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนนะคะกับคนใกล้ชิดหรือกับหุ้นส่วนนะคะเพราะฉะนั้นอิทธิพลของไพ่ถ้วยเข้ามาก็บ่งบอกว่านะคะเรียกว่าทุกๆอย่างก็ต้องรับฟังเรื่องราวปัญหาของกันและกันด้วยนะคะเพราะทุกอย่างมันคือต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะคะหนักนิดเบาหน่อยบางครั้งก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันด้วยนะห้าถ้วยนะคะตำแหน่งลูกน้องนะคะเรียกว่าในเดือนนี้อาจจะเหนื่อยกับลูกน้องนิดนึงเนาะลูกน้องทำอะไรก็อาจจะดูไม่ค่อยจะทันใจนะคะอาจจะดูช้าดูเรื่อยดูเฉยเหลือเกินนะคะจนตัวเราเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าหงุดหงิดนะคะ แนะนำว่าให้ลงไปคุยนะคะหรือว่าปรับความเข้าใจทำความเข้าใจหรือเข้าไปดูแลนะคะว่าเอ๊ะเขาเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเราบ้างไหมหรือมีอะไรบ้างที่เราพอที่จะช่วยเหลือเขาได้นะคะเพราะว่าห้าถ้วยเนี่ยบางครั้ง มีอะไรเขาก็อาจจะไม่กล้าที่จะพูดหรือบอกคนวันศุกร์ก็ได้ด้วยนะอิทธิพลของห้าถ้วยนะคะเป็นในเรื่องของคำว่างานขาวดำก็ได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้จะมีทั้งข่าวดีนะคะแล้วก็ข่าวที่ทำให้เรารู้สึกแย่ๆเข้ามาเพราะอิทธิพลของถ้วยมันก็เรียกว่ามีความนอยมีความเหงามีความเศร้านะคะหรือบางคนอาจจะกำลังคิดถึงอดีตเรื่องราวเก่าๆคิดถึงใครบางคนที่จากไปนานแล้วก็ได้ด้วยเช่นกันเนาะ หนึ่งถ้วยนะคะแต่ก็อย่าลืมที่จะอยู่กับปัจจุบันด้วยนะเพราะอิทธิพลของห้าถ้วยใบนี้มันบ่งบอกในเรื่องของคำว่าอดีตที่ผ่านมานะคะอาจจะมีความเครียดมีความทุกข์มีความนอยนะคะมีความกังวลกับหลายๆเรื่องราวนะคะหลายๆปัญหาแต่พอมาในเดือนนี้นะคะ เรียกว่าทุกๆอย่างจะผ่านไปได้นะคุณจะเอาชนะความความกลัวที่ผ่านมาได้ที่ผ่านมาเห็นไหมมันมีความกลัวแต่พอปัจจุบันมันขึ้นเจ็ดไม้เท้าละคุณคุณเอาชนะมันได้นะคะคุณเอาชนะความกลัวได้นะคะคุณเอาชนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากจิตใจของคุณเนี่ยได้นะคะแล้วก็โฟกัสไปในสิ่งที่เรียกว่าปัจจุบันนะคะหนึ่งถ้วยยังมีเรื่องราวดีๆรออยู่นะคะจะมีข่าวดีเข้ามาตำแหน่งที่ทำงานเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะไม่ได้ส่งผลเสียนะคะแต่คนวันศุกร์เดือนนี้คุณค่อนข้างจะกดดันตัวเองมากเลยนะ เรียกว่าหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะคะได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญให้ต้องรับผิดชอบแต่บางครั้งงานของคนวันศุกร์นี้อาจจะแบบเจอกับงานที่แบบค่อนข้างจะยากๆนะงานที่ท้าทายความสามารถงานที่คนอื่นเขาอาจจะปฏิเสธนะคะแต่คุณนี่ไม่ปฏิเสธอะไรเลยนะมีอะไรเข้ามาคุณทำได้หมดคุณรับได้หมดนะคะ The Star นะคะ เป็นไพ่ของความสุขนะคะ ไพ่บอกว่าอย่ามัวแต่ทำงานนะคะ หรือว่าให้ความสำคัญนะคะ กับสิ่งรอบข้างมากจนเกินไปนะ อย่าลืมหาความสุขให้กับตัวเองด้วย หาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะ เพราะอิทธิพลของไพ่ The Star หมายถึงการหยุดพักนะคะ การพักผ่อนไปหาสถานที่ชิลๆนะคะ สถานที่ใกล้น้ำนะคะ หรือว่าตามร้านคาเฟ่ก็ได้นะ ไพ่ The Star เนี่ยเป็นไพ่ของความฝันความหวังสิ่งดีๆนะคะ การคิดทบทวนเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่าง The Star เป็นไพ่ของความโดดเด่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้มันมีความโดดเด่นเข้ามา เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกเนาะ อาจจะมีคนที่เขาชอบเราบ้าง หรือไม่ชอบเราบ้างก็ได้ด้วยนะคะ อย่าไปวิตกกังวลจนเกินไป ทำงานทำหน้าที่ทำในส่วนของเราให้มันดีที่สุดให้มันเต็มกำลังนะคะ และความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้น หรือบางคนสี่ไม้เท้าอาจจะทำธุรกิจกิจการภายในครอบครัวก็ได้เนาะ เรียกว่าอาจจะมีการสืบทอดธุรกิจกิจการต่อจากครอบครัว ทำงานกันแบบกงสีนะคะ ก็ได้ด้วยเช่นกัน สองไม้เท้านะคะ เฝ้ารอเฝ้าคอยการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ หรืออาจจะกำลังรอคอยข่าวดีจากทางไกลก็ได้นะ อิทธิพลของสองไม้เท้าตกตำแหน่งภายในใจนะคะ ก็เรียกว่าตำแหน่งภายในใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาวะจิตใจค่อนข้างจะเข้มแข็งนะ แข็งแกร่งนะคะ ดูเหมือนจะมีความเขาเรียกว่ามั่นคงเนาะต่ออารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยมากขึ้นนะคะ จากที่ผ่านมามันมีความนอย มันมีความวิตก มันมีความสับสนกับเรื่องราวเยอะแยะมากมาย แต่พอมาปัจจุบันเนี้ยคุณรู้แล้วว่าคุณต้องทำอะไรนะคะ คุณเชื่อในการคิดของตัวเอง คุณเชื่อในการตัดสินใจของตัวเองนะคะ แล้วคุณก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ พัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้เรียกว่าดีขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองเนาะ ไพ่พระสังฆราชนะคะ ไพ่พระสังฆราชนี่เป็นไพ่ที่ดีนะ เรียกว่าเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ไพ่พระสังฆราช หรือไพ่พระสังฆราชเนี่ยเป็นอิทธิพลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ มักจะมีปาฏิหาริย์มักจะมีเรื่องราวนะคะ สิ่งดีๆ สิ่งต่างๆเข้ามาเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เรียกว่าคนวันศุกร์ในเดือนนี้นะ ไพ่ไพ่ตำแหน่งที่ทำงานตำแหน่งบ้านเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ตำแหน่งบ้านเนี่ยเรียกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอยปกปักรักษา มีพระภูมิ มีเจ้าที่ที่ดีนะคะ หรือว่ามีเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีอยู่ภายในบ้านด้วยเนาะ ตำแหน่งที่ทำงานนะคะ ก็เรียกว่าผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูนะคะ หรือตัวคุณเองในเดือนนี้อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้เกิดขึ้นนะคะ การหาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตัวเอง ยิ่งถ้าใครค้าขายในช่วงนี้เนาะ อาจจะต้องมองในเรื่องของคำว่าออนไลน์นะคะ การสร้างตัวตนในหลายๆแพลตฟอร์มนะคะ ต้องเรียกว่าขยันเนาะ ขยันไลฟ์สดนิดนึงนะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ ขยันไลฟ์สดนะคะ ต้องมีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ ในเรื่องของงาน เรียกว่าการงานโดดเด่นนะคะ มั่นคงเลยทีเดียวนะคะ ขยันเข้าไว้นะคะ เรียกว่ายิ่งขยันเนาะ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่สูญเปล่าแน่นอนนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกท้อแท้หดหู่เหลือเกินเนาะกับหลายๆอย่างอาจจะมีคนที่เขาพูดจาดูหมิ่นดูถูกคุณนะคะ แต่ปัจจุบันนะเรียกว่าคุณจะได้รับการยอมรับนะคะ จากบุคคลเหล่านั้นจากบุคคลรอบข้างเนาะเพราะตำแหน่งคนรอบข้างที่เขามองคุณเข้ามานะ บางทีเขาก็มองว่าเอ๊ะคุณจะทำได้ไหมนะ คุณจะทำได้ไหมที่ผ่านมาเนาะแต่พอปัจจุบันเนี้ยเขามองว่าคุณเก่งนะ คุณมีความโดดเด่นนะคะ คุณค่อนข้างจะมีความมุ่งมั่น เอาจริงเอาจังกับหลาย ๆ เรื่องราวมากขึ้นนะคะ แล้วเขาก็เลยได้เขาก็เลยยอมรับนะคะ ในตัวตนของคุณเนี่ยมากขึ้นด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หัวหน้าผู้บังคับบัญชานะคะ หรือตำแหน่งในเรื่องของการค้าขายก็ยังเรียกว่ายังมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาตลอดนะออเดอร์แน่นนะลูกค้าเยอะนะคะ เพราะว่าตำแหน่งร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีตำแหน่งลูกค้าเนี่ยนะคะ อาจจะเรียกว่า อาจจะมีวนๆเวียนๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งลูกค้าอาจจะต้องลงไปดูแลลูกค้าแบบใกล้ชิดนิดนึงนะคะ ในเรื่องของความต้องการนะคะ หรือว่าในเรื่องของการ การสนใจใส่ใจนะคะนะในเรื่องของคำว่าลูกค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ว่ามีความถูกใจลูกค้ามากน้อยแค่ไหน ส่วนใครที่ตกงานนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานนะคะ ก็พยายามพยายามใช้ความกระตือรือร้นหน่อยเนาะเรียกว่าสมัครไว้หลายๆที่นะคะ สมัครงานหลายๆที่อย่าโฟกัสที่ที่เดียวนะ เพราะไม่งั้นมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ แต่ถ้าเราสมัครหลายๆที่เนี่ยโอกาสที่จะได้มันก็มีค่อนข้างมากไงนะคะ แล้วเราค่อยมาคัดเลือกเอาว่าว่าเราจะพอใจที่ไหนดีนะคะ มีโอกาสนะ ถ้าออกไปสมัครงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการรอคอยการเรียกตัว การสอบสัมภาษณ์นะคะ รอคอยการสอบแข่งขันก็ได้นะคะ ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบอยู่นะคะ ก็พยายามดูหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ ให้มากๆนะคะ คุณมีโอกาสที่จะทำได้ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เรียกว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณตั้งใจเนี่ยนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณใฝ่ฝันนะ ถ้าคุณลงมือทำความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเลยนะคะ มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแล้วมันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าความมั่นคงอยู่ไม่ไกลนะคะ ในเดือนนี้ถ้าในเรื่องของการเงินคนวันศุกร์นะ ขยันเข้าไว้นะเจ็ดไม้เท้า ยิ่งขยันมากยิ่งมีการเงินยิ่งมีรายได้ที่ดี ในเดือนนี้ถึงถึงไพ่การเงินจะไม่ขึ้นนะ แต่คุณดูนะคะไพ่อิทธิพลของไม้เท้าเนาะเนี่ยไพ่ถ้วยไพ่ถ้วยยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะ ในเรื่องของอาหารการกินสิ่งต่างๆ เขาเรียกว่ายิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่าจะมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นได้ หรือหนี้สินภาระที่คุณตั้งใจจะไกลที่คุณตั้งใจจะเคลียร์จะจัดการจะสะสางเนี่ยถ้าคุณตั้งใจจริง คุณมีระบบระเบียบวินัยในเรื่องของการเคลียร์หนี้เคลียร์สิน คุณสามารถที่จะทำได้นะคะ คุณสามารถที่จะเคลียร์หนี้ เคลียร์หนี้เคลียร์สินได้นะคะ การเงินก็ยังถือว่ายังคล่องมืออยู่นะคะ ด้วยอิทธิพลของความขยันเนาะเรียกว่าหาเงินเก่งหนักเอาเบาสู้นะทำทุกอย่างนะคะ อยากจะให้ครอบครัวอยู่ดีกินดีนะคะ อยากจะให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ เรียกว่าเป็นดวงที่เสียสละเพื่อครอบครัวเพื่อคนรอบข้างด้วยนะคะ แต่ก็ต้องระวังความใจดีของตัวเองด้วยนะ คนวันศุกร์นะคะ ที่ผ่านมาความใจดีของตัวเองก็อาจจะทำให้คนวันศุกร์เนี่ยเจ็บมาเยอะนะ การช่วยเหลือนะคะ การช่วยเหลือคนอื่น เสียความรู้สึกจากคนอื่นก็อาจจะมีมาเยอะเนาะเรียกว่าจำจำเป็นประสบการณ์ก็แล้วกันนะคะ ระวังความใจอ่อนของตัวเองจะทำให้ตัวเองเนี่ย ลำบากนะคะ จะทำให้ตัวเองตกไปอยู่สถานการณ์คับขันอีก หรือถ้าในเดือนนี้ถ้าการเงินถ้ามันจะหมดไปให้หมดไปกับความรู้นะ ให้หมดไปกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นความรู้นะคะ เพราะว่าสิ่งนี้มันจะเอามาต่อยอดในเรื่องของการเงินได้ ให้มันหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำราสิ่งต่างๆนะคะ บางคนบอกการเงินตึงจะมีคนช่วยไหม อิทธิพลของเด็กถือถ้วยไพ่พระสังฆราชหนึ่งถ้วยสี่ไม้เท้า จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะ อาจจะเป็นคนในบ้านคนในครอบครัวนะคะ หรือจากกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้ด้วยนะคะ เอออันนี้ก็เรียกว่าการเงินยังถือว่ายังยังหมุนได้ยังจัดการบริหารได้ หรือบางคนการเงินในเดือนนี้หลักๆเลยจะหมดไปกับครอบครัวนะ อาหารของกินนะคะ หมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำรา หรือคุณผู้หญิงบางครั้งอาจจะมีบ้างต้องระวังนะ อาจจะหมดไปกับของสวยๆงามๆนะคะ พลั้งเผลอเผลอใจไปกับ เรียกว่าการช็อปอะไรพวกนี้เนาะ คุณผู้หญิงบางคนก็อาจจะแบบยิ่งเครียดฉันยิ่งช็อปนะคะ ในช่วงนี้ก็วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ ผ่านไปได้ในเรื่องของการเงิน โชคลาภนะคะ มีเหมือนกันแต่ไม่ได้มากนะ ถ้าเป็นโชคลาภลอย หลักๆแล้วมีโชคจากงานนะคะ มีโชคจากงานมากกว่า หรือว่ามีโชคจากคนอุปถัมภ์มากกว่านะคะ เรียกว่ายิ่งขยันมากเนาะ ก็ยิ่งจะมีเงินนะคะ เพราะฉะนั้นขยันเข้าไว้ค่ะ ส่วนความรักนะคะ ตำแหน่งคนรักห้าไม้เท้า ตำแหน่งตัวเราก็เป็นไม้เท้าเนาะ เพราะฉะนั้นความรักของคนวันศุกร์ในเดือนนี้ หมอฟ้ามองว่ามันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆนะคะ เพราะว่าบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกัน อยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศ ทำงานคนละกะนะคะ เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่อิทธิพลของไพ่พระสังฆราชนะคะ เรียกว่ายังมีความไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะ ยอมรับความเป็นตัวตนของกันและกัน มีความเข้าอกเข้าใจกันและกัน เพราะฉะนั้นความรักถือว่าในเดือนนี้ค่อนข้างจะดี ค่อนข้างจะโดดเด่นนะ อาจจะมีเป็นบางคู่นะคะ ที่เรียกว่าปัญหาจุกจิกหัวใจอยู่บ้าง พ่อแง่แม่งอนนะคะ กระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะส่วนคนที่มีปัญหาการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน พูดคุยกันทำความเข้าใจกันอภัยให้กันนะคะ เรียกว่าความรักยังไปต่อได้ หรือบางคนถ้ามีคู่มีครอบครัวแล้วให้อิทธิพลของหนึ่งถ้วยนะคะ มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์นะคะ ใครที่อยากจะมีลูกเนาะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ด้วยนะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยนะ อิทธิพลของไพ่พระสังฆราชเดอะสตาร์เขาเรียกว่าเป็นไพ่ของคนโสดนะคะ บางคนก็โสดสนิทเลยเหมือนกันนะ คนวันศุกร์ในเดือนนี้นะคะ โสดนานแต่งงานช้านะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาคุย แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจเนาะ อิทธิพลของคำว่าอาจจะยังไม่ได้ถูกใจคุยได้นะคะ คุยได้ คุยได้กับทุกคนนะคะ ไม่ได้ปิดกั้น แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจเลยทีเดียว แต่ถ้าคุณเปิดใจให้กับคนที่เข้ามาคุยนะ คุณมีโอกาสที่จะได้สานความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ในเดือนนี้ เพราะมันมีไพ่ของการสานความสัมพันธ์ที่ดีเห็นไหมส่วนคู่ไหนที่คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มีสถานะความเป็นแฟนที่ชัดเจน มีโอกาสที่จะสละโสดค่ะนะคะ สี่ไม้เท้ากับหนึ่งถ้วย มีโอกาสที่จะสละโสด มีโอกาสที่จะแต่งงาน มีโอกาสที่จะผูกข้อไม้ข้อมือกันให้ผู้ใหญ่ได้รับรู้นะคะ เรียกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม สถานะมันจะชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่ามีหลายระดับนะคะ แต่ที่แน่ๆคนวันศุกร์ในเดือนนี้คุณค่อนข้างจะมุ่งไปในเรื่องของงานมากกว่า มุ่งไปในเรื่องของการหาเงิน มุ่งไปในเรื่องของคำว่าการเร่งสร้างอนาคตให้กับตัวเองนะคะ เร่งสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง เพื่อที่คุณมองว่าสักวันหนึ่งถ้ามีใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณ คุณก็สามารถที่จะ support หรือว่าดูแลเขาได้ดีนั่นเองนะคะ สุขภาพคนวันศุกร์ในเดือนนี้นะ ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ ช่วงแขนช่วงแขนช่วงบ่าช่วงไหล่เนี่ยอาจจะตึงๆ บางคนเกิดการกล้ามเนื้ออักเสบเกิดขึ้นได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเหตุให้ต้องพบแพทย์พบหมอตรวจสุขภาพก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อุบัติเหตุร้ายแรงถือว่ายังไม่ได้มีนะคะ ถ้ามีในเรื่องของการเดินทางนะคะ ก็หลักๆเลยอาจจะเดินทางไปเกี่ยวข้องกับงานมากกว่า ไปประชุมนอกสถานที่ ไปอบรมนอกสถานที่ ไปสัมมนานอกสถานที่ หรืออาจจะเดินทางไปไหว้พระ เดินทางไปทำบุญนะคะ เดินทางไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำนะ เพราะมันเป็นน้ำซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ถ้ามีในเรื่องของการเดินทางก็อาจจะเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำป่าเขานะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเดินทางไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะ ไปปฏิบัติธรรมนะคะ ไปรักษาศีลนะคะ ก็เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันศุกร์ด้วยนะคะ ไพ่คนวันศุกร์ถือว่าไม่ได้แย่ไม่ได้เสียนะมันมีความเหนื่อยเข้ามาแค่นั้นเองนะคะ มี มีความที่เราต้องลุกขึ้นมาต่อสู้นะคะ กับหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับ ความคิดของตัวเองนะคะ หรือต่อสู้กับงานนะคะ ที่มันมีการแข่งขันที่สูงเนาะ คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์ตำแหน่งบ้านถือว่าดีนะ ไม่ได้เสียตำแหน่งหน้าบ้านนะคะ เรียกว่าในเดือนนี้คนวันศุกร์ตำแหน่งหน้าบ้านอาจจะมีการซ่อมแซมการต่อเติมก็ได้นะ ช่วงหน้าบ้านเนาะ อาจจะทำให้มันดูโล่งดูโปร่งนะคะ มากขึ้น หรือช่วงหลังบ้านเนี่ยไปดูนะ มันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกท่อระบายน้ำนะคะ ที่กักเก็บน้ำมันอาจจะมี อ่า มันอาจจะต้องซ่อม อ่า เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของคำว่ากลิ่นนะคะ กลิ่นเกิดขึ้นอะไรพวกนี้เนาะ เรียกว่าตำแหน่งบริวารก็อาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นบ้างนะคะ หรืออาจจะมีความนอยๆคุณหรือเปล่านะ เพราะว่าคนวันศุกร์อาจจะไม่มีเวลาให้กับลูกนะคะ ไม่เวลาไม่มีเวลาให้กับลูก คนรักอาจจะเข้าใจแต่ลูกอาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์บ้างนะคะสามใบ ลองถามตัวเองซิว่าทิฏฐินะให้อะไรสบายใจหรือยิ่งทุกข์นะคะ อย่าลดมาตรฐานของตัวเองลงมันดีอยู่แล้วที่เธอจะมีมาตรฐานในตัวเอง และเร็วๆนี้จะมีใครบางคนมาทำให้หัวใจของเธอหวั่นไหวอีกครั้งค่ะ คนวันศุกร์ถ้าจะทำบุญนะคะ ถ้าจะทำบุญให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำดื่มนะ น้ำดื่มนะคะ ของกินนะ อ่า แล้วถ้าจะขอพรนะคะไพ่พระสังฆราชพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ พระแก้วมรกตนะคะ อ่า หรือพระหรือว่าพระพุทธโสธรก็ได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือที่เราศรัทธานะ หรือนะคะ สายพญานาคได้นะคะ ไพ่เดอะสตาร์เนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับสายพญานาคเนาะ คนวันศุกร์นะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขเจ็ด มีเลขหนึ่ง มีเลขห้า มีเลขสี่ ที่จะให้โชคนะคะ หรือตัวเลขจากคนตาย ตัวเลขจากความฝัน ตัวเลขจากเด็กก็จะให้โชคด้วยเช่นกันค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนวันศุกร์ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ